เด้อได้ทางแล้วได้ทางแล้วเตรียมถ่าย ตอนนี้
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีการปล่อยขบวนรถเร็วโยกขึ้นขบวนที่หนึ่งสามห้าจอดเทียบในชานชาลาที่สองนะครับ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีกันทรารมย์ด้วยให้หยุดและปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ สถานีศรีสะเกษในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยผู้โดยสารในความล่าช้าของขบวนรถในครั้งนี้ด้วยครับ
เปิดไฟพร้อมครับได้เวลาปล่อยขบวนหนึ่งสามห้าออกศรีสะเกษแล้วแต่การออกของเขาครับ เอาหัวสองหัวไปเลยครับคันหน้ารถหลักคันหลัง รถเกมครับ สี่สี่หนึ่งห้าครับ ไฟไม่ลง TM ที่ศรีสะเกษนะครับเปลี่ยนดีเซลที่ศรีสะเกษ ขณะนี้ทำขบวนออกแล้วครับ แต่ว่าคันหลังเงียบเลยนะครับ เครื่องไม่ติดเลยนะครับเงียบเลยอ่ะ โอ้โหบสสมืดเลยครับ ไม่มีคนก็น่าจะปิดไฟหมดทั้งรถเลยครับ หมดทั้งคัน โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งสามห้าปิดจ็อบ เหตุรถจากชำรุดที่นี่เป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหไปแล้วครับ ค่อยๆไปครับ